สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee channel นะคะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆสร้างเสื้อคอแหลมนะคะ ป้ายหน้า ป้ายหน้าเสื้อคอแหลม เป็นเสื้อตัวสั้น แต่งระบายนะคะ รอบตัว แต่งระบายตรงป้ายมาถึงชายด้านหลังเลยนะ เสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อแขนจีบนะคะ แขนจีบหรือรูดแล้วแต่เราจะเลือกนะคะ เป็นเสื้อแขนสั้น วิธีสร้างเสื้อแพทเทิร์นนะคะ แพทเทิร์นเข้ารูปพอดีตัว เพื่อนๆไปดูที่ EP หนึ่งเก้าสอง นะคะ อันนี้ก้อยลอกออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ สร้างแบบเสื้อเข้ารูปพอดีตัว และวิธีสร้างแขนเสื้อ แขนจีบ แขนรูด วิธีสร้างแบบง่ายๆนะคะ เพื่อนๆไปดูที่ EP เจ็ดเก้า นะคะ สร้างแขนจีบรูดแบบง่ายๆ ตัวนี้สร้างเสร็จแล้วเรียบร้อย เสื้อเข้ารูปพอดีตัวนะคะ ตัวเสื้อจะสั้นอยู่ที่เส้นสะโพกเล็ก เส้นสะโพกบนคือเส้นนี้นะคะ จะทำเสื้อยาวอยู่ที่เส้นสะโพกบน ตรงนี้เส้นเอวนะคะ อันนี้เส้นสะโพกเล็ก ชิ้นหน้าและชิ้นหลังมาวางทาบกันนะ จะทำยาวอยู่ที่เส้นสะโพกเล็ก จะปรับแต่งเส้นเลยนะคะ อันนี้ความยาวแล้วแต่เรานะคะ แล้วแต่ชอบเพื่อนๆชอบยาวเท่าไหร่ก็คือกำหนดความยาวตาม ตามที่เราชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ เส้นสะโพกเล็ก ก็จะใช้อยู่ที่เส้นสะโพกเล็กนะคะ ปรับจากเส้นสะโพกเล็กตรงเส้นข้างขึ้นมานะคะ ใช้เส้นนี้เลยนะ ใช้เส้นนี้เลย สร้างเสร็จปรับไหล่เช็คไหล่ให้เรียบร้อยนะคะ ไหล่ด้านหลังจะต้องสูงกว่าด้านหน้าหนึ่งเซนนะคะ ปรับให้เรียบร้อยนะ เช็คไหล่ให้เรียบร้อยนะคะ ไหล่ด้านหน้าจะต้องสูงกว่า ไหล่ด้านหลังจะต้องสูงกว่าไหล่ด้านหน้าหนึ่งเซนนะคะ เสื้อเราจะได้ไม่หงายหลังนะ ตัวนี้ก็จะตัดออกไป ตัดตรงเส้นสะโพกบน ตัดตรงเส้นสะโพกล่างไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาแต่งเส้นตัวเสื้อก็จะเป็นเสื้อป้ายมาด้านหน้านะคะ เราจะต้องปิดเกล็ด ตัวนี้ชิ้นหลัง จะทำยาวอยู่ที่เส้นสะโพกเล็กคือเส้นนี้ อันดับแรกนะคะ ปิดเกล็ดเลย ปิดเกล็ดไหล่ ปิดเกล็ดรักแร้นะคะ ปิดเกล็ดไหล่ ปิดเกล็ดรักแร้ให้เรียบร้อยนะคะ ตรงคอตัวนี้เป็นคอแหลม ฉะนั้นจะปิดตรงคอด้วยนะคะ ปิดตรงคอด้วยจะปิดคออยู่ที่หนึ่งคืออ่า ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะประมาณนั้นคอแหลมเนาะ เราจำเป็นจะต้องปิดนะคะ จากจุดนี้นะคะ ขีดลงไปหาเส้นยอดอกนะคะ ขีดหาเส้นยอดอกเลยค่ะ นี่เลย ศูนย์จุดห้า นะคะ ศูนย์จุดห้า ประมาณ เพราะว่าคอไม่ได้กว้างอะไรเยอะ แต่เราจำเป็นจะต้องปิดนะคะ เราจำเป็นจะต้องปิดนะ ตรงเส้นสะโพกล่าง ส่วนของเสื้อยาวปรับด้านข้างขึ้นมา ครึ่ง ปรับด้านข้างขึ้นมาหนึ่งเซนนะคะ แล้วปรับ ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของความยาวเสื้อนะ นี่ค่ะ ข้างปรับโล ปรับขึ้นหนึ่งเซน กลางหลังปรับ กลางหลังและกลางหน้าปรับลงหนึ่งเซนนะคะ นี่เลย โค้งแต่งเส้นชายนะ เราจะไม่ใช้เส้นตรงนะคะ เราจะใช้เส้น ขีดโค้งแต่งให้สวยงามนะ อันนี้เรียบร้อย เดี๋ยวจะปิดตรงเกล็ดคอ เกล็ดไหล่ เกล็ดรักแร้ เราจะได้วาดคอให้สวย ฉะนั้นจะต้องตัดแยกตรงนี้ออกไปนะคะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน ตัดแยกออกไปเราจะได้วาดคอได้ง่ายๆนะคะ ตัดแยกด้านล่างออกไปก่อนนะคะ ตัดแบบนี้เลยนะคะ ทำตามเลยนะ เราจะได้วาดคอได้ง่ายขึ้นปิดเลยค่ะ ในส่วนของรักแร้ เราจะได้เสื้อเข้ารูปรูปทรงที่สวยงามนะคะ เลย ในส่วนของไหล่นะคะ เวลาเราปิดน่ะ เพื่อนๆจะมีหลายท่านมือใหม่จะชอบถามเนาะว่าแล้วเส้นเส้นส่วนต่างๆของเขาเวลาเราปิดเกล็ดไหล่ส่วนนี้มันไม่ตรง เส้นตรงนี้ไม่ตรงไม่เป็นไรเส้นไหล่ตรงสองจุดนี้นะคะ เส้นนี้และเส้นนี้จะต้องตรงกันเส้นต่างๆช่างเขา แล้วก็เส้นตามแนวดินสอที่เราขีดเส้นเกล็ดตอนที่เราสร้างแบบสร้างแพทเทิร์นตั้งแต่แรกนะคะ ตรงเส้นนี้วางนะคะ อันนี้มือใหม่ก็อธิบายให้มือใหม่ฟังนะคะ ตรงจุดนี้เพื่อนๆมือใหม่จะงงนี่ค่ะ ตรงจุดนี้จะต้องเข้าให้เข้าตรงนะคะเนี่ยเส้นนี้ให้เข้าตรง เส้นตรงนี้อย่าไปมองไม่ตรงช่างเขาแต่สำคัญคือเส้นนี้จะต้องตรงถูกต้องไหมคะเนี่ยเส้นบ่าเราจะได้ไม่หายนะ ถ้าแนวตามแนวตรงนี้ตรงเส้นบ่าเราจะได้ไม่หายคำว่าไม่หายคือไม่แคบลงนะ ถ้าเราล้ำไปเยอะมันจะแคบนี่ค่ะ นี่ค่ะ ให้พอดีเส้นนะค่ะเปิดด้านล่างเขาแยกออกไป เราจะได้วาดคอได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่เลย พอเราปิดตรงคอเขาจะเป็นรูปทรงลักษณะนี้นะคะเราก็ตีเส้นขึ้นมาเลยเป็นเส้นตรงนะคะเป็นเส้นขนานเส้นตรงขึ้นมา เวลาเราเก็บคออ่ะปิดตรงช่วงคอเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เราใช้เส้นนี้นะอันนี้ไม่เอาเราใช้เส้นนี้ค่ะ พอเราแยกเสร็จแล้วเรียบร้อยตรงในส่วนของคอเสื้อ นะคะ อันนี้ปล่อยเขาแยกไปช่างเขาเสื้อเขาจะป้ายนะคะเราจะลอกตรงนี้มา จะต่อกระดาษนะคะเสริมกระดาษตรงนี้คือเส้นของความยาวของเสื้อของเรานะเส้นสะโพกเล็กคือเส้นนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะต่อกระดาษออกมาเพื่อที่จะเป็น เขายื่น นี่ค่ะ นี่เลยนะนี่ค่ะ เขาเป็นเสื้อป้าย วางให้เรียบนะคะ อย่าให้เขาย่นนะอย่าให้กระดาษเขาย่นนี่ค่ะพอวางพอเรา เติมกระดาษเสร็จแล้วเราจะกิ้งส่วนนี้ออกมา กิ้งในส่วนของนี่ค่ะช่วงนี้นะ ค่ะ ความยาวของเสื้อ ตรงจุดนี้นะคะเราจะกิ้งออกไป พับตรงเส้นกลางตัวคือจุดนี้นะคะคือสันทบกระดาษที่เราสร้างแพทเทิร์นตั้งแต่แรกพับเส้นนี้เลยนะนี่ค่ะ กิ้งออกไปเลยค่ะตรงจุดยอดอกของเรานะคะกิ้งเส้นนี้ ตัดอกนะคะ กิ้งตัดจุดยอดอกของเราอันนี้ความยาวของเสื้อที่เราแต่งนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยเราคลี่กระดาษออกมานะนี่ค่ะ อันนี้เส้นเอวนะคะ นี่คือจุดนี้ จุดยอดอกนะคะที่เรากิ้งออกมาเมื่อกี้ อืมนี่ค่ะ ต่อมาในส่วนของคอนะคะตัวเสื้อตัวนี้คอเขาจะไม่ลึกมากนะคะ ตัวถ้าสมมุติว่าเราตัวเล็กตัวผอม จากจุดนี้วัดลงมาแค่หกเซนก็พอนะสำหรับคนที่ตัวเล็กในส่วนของคอแหลมนะเขาเขาเป็นคอเสื้อที่ไม่มีปกนะคะวัดจากปุ่มคอตรงนี้ลงมาหกเซนตัวสำหรับคนที่ตัวเล็กนะคะ ถ้าตัวใหญ่ปกติพื้นฐานทั่วไปวัดลงมาแปดเซนนะคะปกติพื้นฐานวัดลงมาแปดเซนได้นะคะ เนี่ยเอาหกเซนก็คนตัวเล็ก เจ็ดแปดเซนก็หมดคือมาตรฐานนะ นี่ค่ะประมาณนี้ ในส่วนของคอแหลมนะ ในส่วนของคอแหลมนะคะ แปดเซนเก้าเซนก็คนตัวอ้วนหน่อยนะคะจากจุดนี้ก็จะวัดลงมาแปดเซนเลยแล้วกันนะเอาคือมาตรฐานของคนไซส์ปกติก็คืออกสาม สาม สาม สี่ สาม ห้าตรงนี้ใช้ได้ตรงนี้ก็คือแปดเซนจาก คอลึกแปดเซนนะคะคือจุดนี้นะอ่าจุดนี้ นี่ค่ะ ในส่วนของคอลึกแปดเซนนะคะคอกว้างจากปุ่มจากฐานคอตรงนี้วัดออกไปนะคะคอกว้างนะ สองเซนครึ่งนะคะประมาณสองเซนถึงสองเซนครึ่งแล้วแต่นะตัวนี้ก็จะวัดออกมาสองเซนครึ่งค่ะนี่ค่ะ นะ แล้วใช้ไม้บรรทัดนกแก้วหัวนกแก้วของเรามาโค้งตรงคอให้สวย เราจะไม่ใช้ไม้บรรทัดขีดแหลมแบบนี้นะ นี่ค่ะเราจะใช้ตวัด ในส่วนของ เดี๋ยวก็ขออนุญาต โค้งในส่วนของ คัดเส้นตรงนี้ก่อนนะคะ จากเส้นบ่านะคะ ขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะเดี๋ยวจะใช้แนวนี้เป็นเกณฑ์ตรงเส้นนี้เห็นเส้นเส้นคัดเส้นเราไหมคะเนี่ย เราจะโค้งมาหาเส้นนี้เป็นเส้นตรงให้เขาสวยงาม ตรงคัดเส้นตรงนี้สำคัญนะ นี่ค่ะใช้ไม้บรรทัดโค้งเราตวัดนะคะนี่ค่ะ หาเส้นบ่านะคะ นี่เลย นี่ค่ะ ตรงจุดนี้ ตรงนี้เข้าหัก กิ้งตรงคัดเส้นตรงนี้ออกไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่เลย เราจะใช้ไม้บรรทัดโค้งตรงนี้คือเส้นอกสูงของเรานะคะตรงนี้คืออกสูงจุดนี้ นี่ค่ะนะตรงนี้คือเส้นอกเส้นคอลึกของเราวัดลงมาแปดเซน ห่างคอ คอห่างสองเซนครึ่ง ใช้ไม้บรรทัดโค้งตรงนี้คือจุดยอดอกนะใช้ไม้บรรทัดโค้งของเรานะคะตวัด ส่วนที่ป้ายจะอยู่ตรงบริเวณเส้นนี้เนี่ยค่ะ เราจะใช้ไม้บรรทัดโค้งตวัดนะคะนี่ค่ะโค้งมา โค้งคอแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ตวัดนะคะมือเรากดไม้บรรทัดให้เขากระดกไปแบบนี้แบบนี้นี่ค่ะให้เขาเป็นเส้นนำ แบบนี้นะคะ คือส่วนของเส้นป้าย ให้ป้ายมาถึงเส้นคัดเส้นตรงนี้ นะคะ วาง ค่อยๆตวัดขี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 ดนะคะ ตรงจุดนี้ นะคะ ในส่วนของการทำเสื้อป้ายต่อมา ตรงจุดของป้ายตรงนี้ เราจะขีดเรียวมาหาตรงเส้นชายเพื่อที่จะให้เขาเป็นเส้นโค้ง นี่ค่ะ ติดไว้ก่อนนะคะ นี่เลย ชายเสื้อเขาจะโค้ง เส้นนี้เป็นเส้นกลางตัว นะเส้นกลางตัวต่อมาเราจะขีดตรงนี้เป็นเส้นกลาง เขาจะโค้งตัดตรงจุดนี้ นะคะโค้งตัดตรงจุดนี้ประมาณนี้นี่ค่ะจากนั้นเราจะตีเส้นจากจุดของเส้นที่เราป้าย นะคะ แบบนี้เลยนะคะตรงนี้คือเส้นคัดเส้นนะคะเส้นนี้คือเส้นคัดเส้นที่เรากิ้งลอกออกไป เราจะเถิบจากเส้นที่เราคัดออกไปตรงนี้เข้ามานะคะ ใช้จุดไม้ตรงส้นตรงเส้นกลางตรงเส้นกลางตัวหาเส้นที่เราขีดเข้ามาประมาณหนึ่ง สองเซนครึ่งจากจุดยอดอกของเราตรงนี้ นี่ค่ะ เส้นที่เรากิ้ง วัดมาสองเซนครึ่งเป็นเส้นนี้ แล้วเราใช้ไม้บรรทัดตรงขีดหาเส้นจุดกึ่งกลาง นะคะจุดกึ่งกลาง นี่ค่ะ จุดกึ่งกลางแล้วเราก็จะ วาดโค้ง ส่วนของ ชายตรงนี้นี่ค่ะ ใช้มือวาดโค้งกระดกไปนิดตวัดนิ้วนิดเดียวนะคะตรงนี้ไม่ต้องไปอะไรเยอะนี่ค่ะ นี่ค่ะโค้งนิดเดียว นะคะ หาชาย หาชาย ตรงในส่วนของของที่เราจะแต่งระบายคือตรงจุดนี้ระบายก็จะประมาณ หนึ่งนิ้วครึ่ง ระบายจะประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งประมาณนี้ นะคะ เดี๋ยวก็จะกะให้นะประมาณสี่เซนอ่ะหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะจากจุดนี้มาก็คือระบาย ตรงนี้ ความยาวของเสื้อก็จะเลยเส้น หน้าท้องลงมาแบบในหน้าปกอ่ะตรงที่เราตัดต่อจะอยู่ที่เส้นหน้าท้องนะคะอยู่ตรงเส้นสะโพกเล็กคือเส้นนี้ตรงเส้นระบายนะคะ ประมาณสี่เซนนี่ค่ะ เราจะรูดระบาย ใส่ความยาวของเสื้อก็จะเลยลงมาจากเส้นสะโพกเล็กอีกประมาณสี่เซน นะคะ ในส่วนของ ระบายที่เราจะตัดต่อตรงนี้คือเส้นที่เราจะตัดตัวเป็นโครงของเสื้อนะคะเป็นโครงของเสื้อ เป็นเส้นนี้นะคะ นะคะ ตรงนี้เราก็จะติดกระดุมห่วง นะคะติดกระดุมห่วงทีๆโชว์ เส้นกลาง เส้นกลางตัว ขออนุญาตตัดนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า ก็จะสาธิตการจับจีบ ง่ายๆให้เพื่อนๆดูนะคะ การจับจีบแต่งชายนะ อันนี้ในส่วนของคอด้านหน้าเราเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะไปวาดคอหลัง ค่ะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาจะเกยถึงตรงไหนป้ายถึงตรงไหนในส่วนของคอด้านหน้าเราก็พับเส้นกลางนะคะพับตรงกลางตัวเสื้อของเราเส้นนี้ พับแล้วเราก็กดรอยตรงที่เราวาดตรงจุดนี้ออกไป นะคะ ก็จะใช้สีแดงนะคะ นี่ค่ะ คือส่วนที่ป้ายเขาจะป้ายมาตรงคอเสื้อเขาจะเกยกันแบบอันนี้ก็ทำให้ดูแค่เป็นคร่าวๆนะคะ ทำให้ดูแค่เป็นคร่าวๆนี่ค่ะเราจะรู้ว่าเสื้อเราเกยมารูปทรงลักษณะไหนในส่วน เวลาเราไปตัดแล้วเย็บเสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะติดกระดุมได้อย่างไร ตรงนี้เราพับเส้นกลางเราพับตรงนี้ออกไปนะคะเวลาเราไปติดกระดุมแล้วก็พับส่วนที่ยื่นให้เขาเกยตรงนี้หรือตรงที่ขาดไม่ได้คือเส้นกลางตัวเราจำเป็นจะต้องกลิ้งเอาไว้นะคะเวลาเราไปติดกระดุมเราใช้เส้นกลางทาบกันอันนี้คือเส้นกลางนะถูกต้องไหมอันนี้ก็เป็นตัวเสื้อนี่ค่ะเวลาเราจะติดกระดุมใช้เส้นกลางวางทาบกันเราก็จุดกระดุมเลยนะคะอันนี้ไม่งงนะอันนี้ก็ไปต่อนะคะในส่วนของคอด้านหลังนะคะคอด้านหน้า กว้างออกไปเท่าไหร่ด้านหลังก็ต้องกว้างออกไปเท่ากันก็คือนำคอตรงนี้มาชนกันนะคะ นำคอตรงนี้มาชนกัน ตรงนี้สองเซนครึ่งด้านหลังก็ต้องสองเซนครึ่งเหมือนกันวัดจากคอลงไปคอลึกในส่วนของด้านหลังหนึ่งเซนนะคะแล้วเราโค้งคอ นะคะเราจะได้คอด้านหลังแบบนี้ ในส่วนของไหล่นะคะ ไหล่เสื้อปกติเราใช้เส้นเดิมก็คือเส้นนี้ ตัวนี้เป็นเสื้อแขนจีบแขนรูด ปรับเข้ามาหนึ่งเซนครึ่งนะคะปรับเข้ามาหนึ่งเซนครึ่ง ขีดเรียวหาเส้นบ่า ส่วนชิ้นหลังเรียวหาเส้นบ่าหลังส่วนชิ้นหน้าในส่วนของชิ้นหน้าเราเรียวหาชิ้น เส้นบ่าหน้านะคะนี่เลยนะถ้าเราจะทำเสื้อแขนจีบหรือแขนรูดอย่าลืมปรับไหล่เข้ามานะคะ นี่ค่ะขีดเรียวหาเส้นบ่า ในส่วนของชิ้นหน้านะคะชิ้นหลังเราก็ขีดเรียวหาชิ้น บ่าหลังนะ ในส่วนสาบของสาบนะคะเสื้อตัวนี้เสื้อป้าย คอด้านหลังนะคะเวลาทำเสื้อคอพวกคอมีสาบก็แนะนำนะคะแนะนำ ผ้าเรามีอยู่แล้วแหละ ผ้าเราพอมีที่จะทำสาบอยู่แล้วแนะนำว่าให้ตัดตรงนี้สมมติว่าเป็นสาบ เราจะตัดสาบคอกลมถูกต้องไหมคะคอกลมด้านหลังเนี่ย ก็แนะนำเลยนะวัดจากตรงเส้นอารักแร้เนี่ยตรงหัวไหล่เนี่ยลงมาสักประมาณ หนึ่งนิ้วสักสี่เซนเนี่ยอันนี้คือส่วนของสาบนะคะก็จะบอกสาบแนะนำเลยตรงนี้จะทำให้เสื้อเราใส่สวยคือเราไม่ต้องไปสอยวัดจากไหล่ลงมาประมาณสี่เซนแล้วเราใช้ไม้บรรทัดโค้งขีดให้เขาเป็นถุงแบบนี้ นะคะขีดให้เขาเป็นถุงแบบนี้ก็คือสาบ เราไปตัดสาบเราจะตัดแบบนี้คือไม่ไม่ไม่ เราไม่จำเป็นจะต้องตัดแบบนี้ เป็นเส้นกลมเป็นเส้นตรงนะ เราไม่จำเป็นต้องทำเล็กๆอย่างเงี้ยคือเราทำชิ้นใหญ่อย่างนี้เราไม่ต้องไปสอยโค้งตรงสาบเสร็จเราไม่ต้องไปสอยเพราะว่าสาบตรงส่วนของบ่าตรงเนี้ยตรงไหล่เราไปเข้ากับแขนนะคะ เสื้อเราจะได้ดูเรียบร้อยนะคะในส่วนของชิ้นหลังวัดลงมาเลยค่ะประมาณสี่เซนแล้วเราก็ขีดโค้งให้เป็นถุงเราจะไม่ใช้เส้นตรงนะคะนี่ค่ะถ้าเส้นตรงมันจะน้อยไป เราใช้ให้เวลาเราวาดเราวาดให้เขาเป็นท้องอ่ะเป็นท้องลงไปตรงตรงส่วนของกลางหลังนะไม่ว่าจะเป็นเสื้อซิปหลัง หรือว่าเสื้อสวมหัวก็แล้วแต่ทำสาบแบบนี้นะคะแนะนำให้ทำสาบแบบนี้นะนี่ค่ะอันนี้เราก็จะนำไปตัดสาบในส่วนของชิ้นหลัง ทีนี้ในส่วนของชิ้นหน้าเราจำเป็นจะต้องทำตัดใหญ่ไหม มันแล้วแต่แบบและทรงของเสื้อ นะคะมันแล้วแต่แบบและทรงของเสื้อชิ้นหน้าเราไม่จำเป็นจะต้องตัดเหมือนชิ้นหลังก็ได้เราไม่จำเป็นจะต้องตัดเต็มเหมือนชิ้นหลังเราตัดแค่นี้ก็ได้นี่ค่ะเราก็เข้าครึ่งเดียวก็พอเนี่ยในส่วนของชิ้นหน้านะคะนี่ค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องตัดให้เต็มเหมือนชิ้นหลัง หรือในกรณีเป็นบางแบบของตัวเสื้อเราจำเป็นก็ต้องตัด แบบนี้นะคะอันนี้คือคอเสื้อก็ตัดออกไปก่อนนะ ให้ดูรูปทรงของ เสื้อนะคะ รูปทรงของคอเสื้อของเรานะว่าเราจะตัดสาบเต็มแบบไหนหรือจะตัดเต็มหรือไม่เต็มแล้วแต่เรานี่ค่ะตัวนี้ตัดเต็มนะคะ ตัดเต็มแต่จะไม่ให้ถึงเกล็ดทรงเพราะว่าเขาจะรั้งและตรึง อันนี้ในส่วนของสาบนะคะอันนี้ในส่วนของสาบนะขีดแบบนี้เลยค่ะนี่เลยเห็นเส้นนี้ไหม นี่ค่ะ เข้าโค้ง เราก็วัดจากตรงนี้เลยนี่เลยอันนี้เป็นเส้นคัดทรง สาบเราก็เหนือจากเส้นคัดทรงขึ้นมานิดนึงนี่ค่ะ ในส่วนของสาบนะอันนี้ก็ เราพูดถึงส่วนของสาบนะคะแล้วก็ตีเส้นหาเส้นโค้งตรงนี้เลย เราจะได้เย็บกับสาบตรงส่วนของโค้งของชายเสื้อด้วยนะคะถ้าสาบยาวถึงตรงนี้ อันนี้ก็ไปต่อนะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะในการ ทำคอเสื้อ แขนเพื่อนๆไปดูที่ EP เจ็ดสิบเก้า นะคะสร้างแขนเสื้อ แขนเสื้อจีบและรูดนะคะในส่วนของ ชายชิ้นหลังเราก็ตัดออกไปเลยนะคะนี่ค่ะ เราจะไปแต่งระบายอยู่ที่สี่เซนหรือประมาณหนึ่งนิ้วครึ่ง ชิ้นหลังนะคะเราก็คัดเส้นจากเส้นบ่านะคะ ใช้ไม้บรรทัดโค้งตวัดนะคะนี่ค่ะจากเส้นบ่านะโค้งเลยนี่ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะนี่เลย ขึ้นอยู่กับมือเรานะคะเส้นนี้เราก็ไม่เอาแล้วเราก็ตัด เวลาเราจะไปตัดเสื้อตัดเลยนะคะตามเส้นตัวนี้ก็จะไม่ได้ตัดให้ดูนะคะบางบางทีเพื่อนๆมือใหม่จะงง ไปวางตัดอย่างนี้เลยได้ไหม มันก็ได้แต่ว่าเราก็เย็บเกล็ดลอยแต่เราจะทำเป็นเสื้อคัดเส้นเราตัดออกไปเลยนะตัดออกไปเลยค่ะตัดกระดาษเข้าออกไปเลยตามรูปตามทรงที่เราวาดเสร็จแล้วเรียบร้อย ชิ้นหน้าก็เช่นกัน เพื่อนๆมือใหม่จะงง แล้วก็ไม่ค่อยได้ตัดให้ดูเพราะว่าก็จะไปแปลเป็นอีกแบบอีกทรงหนึ่ง หลังจากที่ก้อยกลิ้งใส่สีน้ำตาลเสร็จแล้วเนาะ เราก็ตัดออกไปแบบคัดเส้นทั่วไปที่เราจะไปตัดเสื้อนะคะนี่เลย สำคัญชิ้นหน้าเวลาคัดเส้นนะตรงทรงเสื้อตรงนี้นะคะนี่ เห็นตรงทรงหน้าอกเขาไหมตรงนี้เขาจะโค้งสวยนะคะโค้งสวยแต่เส้นนี้จะต้องเป็นเส้นโค้งให้พอดีอย่าให้เขาหักนะคะถ้าตรงจุดนี้เขาหักเราต้องแต่งนะคะตรงนี้ก็สำคัญนะเวลาเราไป เย็บประกอบของ คัดเส้นน่ะมันจะเด่นมากเพราะว่าตรงหน้าอกเรานูนๆออกมานี่ค่ะ นี่ค่ะต้องให้เข้าเส้นเข้า balance กันด้วยนะทุกตัวนะคะเสื้อเข้ารูปเพื่อนๆอย่าลืมนะ นะคะนี่เลยนี่ค่ะ เราก็จะได้เสื้อเข้ารูปที่พอดีตัวสวยเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆการตัดระบายในการแต่งเสื้อตัวนี้นะคะให้ตัดระบายเป็นเส้นตรงผ้าตาม ใหญ่อยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งหรือสี่เซนฉีกผ้าเป็นเส้นตรงไปเลยฉีกออกไปเลยนะคะแล้วเราไปเย็บริม เย็บริมเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเราเรามาพับจีบมาพับจีบแล้วค่อยมาแต่งตรงตัวของสาบเสื้อและชายเสื้อด้านหน้าและด้านหลัง เสร็จแล้วนะคะเพื่อนขาลองทำดูนะคะ หวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องไว้นะคะเพราะว่าก้อยลงการสร้างแพทเทิร์นเสื้อให้เพื่อนๆดูทุกวันค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ